สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ CATERPILLAR นะฮะรุ่น เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเขามีความพิเศษตรงที่ยางของเขานะครับเป็นยางตันหมดเลย สี่ เส้นนะครับ พวกนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้ในหน้างานที่มีวัสดุค่อนข้างแหลมคมเยอะนะครับ พวกโรงงานรีไซเคิลโรงงานเหล็กหรือว่าลูกค้าที่เป็นโรงงานแก้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆนะครับเอาไปก็ใช้งานกันได้ยาวๆนะครับเหมือนโฟล์คลิฟต์เราเลยนะครับใช้ไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยว่ายางจะรั่วไหมจะแตกไหมนะครับพวกนี้นี่เหยียบไปได้เลยนะครับใช้งานกันได้ยาวๆ สามสี่ ปีไปเลยนะครับเนี่ยนะอ่าเป็นสเปคยางตันหมดเลยสี่เส้นนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพบุ้งกี่เขาเนี่ยก็สภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะครับลองดูนะครับสภาพสวยดีนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับนี่นะเป็นบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิวนะครับ นี่นะฮะช่วงอกช่วงแขนตรงเตงของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับ เนี่ยนะฮะแขนเดิมจากโรงงานนะครับตรงเตงกระดูกหมานะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับ นี่นะครับเดิมหมดเลยนะครับช่วงอกเขาเนี่ยก็โอเคนะครับ อ่า เอาไปแต่งสีหน่อยนี่สวยเลยนะคันนี้นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับเนี่ยนะสภาพอีกฝั่งหนึ่งก็สวยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับพวกนี้นะครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันจะใช้งานเหมือนเกียร์ออโต้นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันก่อนนะครับ นะครับสภาพเกียร์เขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นเกียร์ปั๊มนะครับเกียร์เขาก็แห้งสวยดีนะครับเดี๋ยวระบบการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเล่นข้างบนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะครับเนี่ยนะ เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับตัวนี้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรกธรรมดานะครับมีความดูแลง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับขนาดเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นของ CATERPILLAR นะครับ หก แอล เค นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆครับว่าเขามีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ นะครับเครื่องยนต์เขาก็สวยดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ตรงซ้ายมือของเครื่องยนต์นะครับตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับปั๊มเขาเนี่ยก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเช่นกันนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Cat เก้าหนึ่งศูนย์ จี คันนี้นะครับ เนี่ยนะสภาพโอเคนะครับ อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อครับว่าด้านบนเนี่ยเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test เบื้องต้นให้ดูด้วยโอเคไปกันครับ ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาในภายในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว Cat เก้าหนึ่งศูนย์ G คันนี้นะครับอ่า สภาพก็โอเคนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยนะครับด้านหลังของเขาลูกค้าลองดูนะครับ อ่าด้านหลังก็ไม่ได้มีรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรมากมายนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับอ่าเป็นระบบ control เดียวนะครับก็ลองนั่งดูก่อนปึ๊บ อ่า นี่นะครับพอนั่งปุ๊บเนี่ยก็จะ feeling ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่นะให้ดูเกียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แค่ เอฟ อาร์ นะครับเดินหน้าผลักหลังเหมือนโฟล์คลิฟต์เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งนะครับรถเขาก็จะไม่วิ่งนะครับอ่าเราต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อที่จะให้รถวิ่งนะครับแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับมันก็จะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับนิดนึงเดี๋ยวยกแขนก่อน อ่าโอเคในส่วนของเอ่อความเร็วแขนนะครับปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงเร็วดีปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองวิ่งให้ดูนิดนึง นี่นะฮะเราแค่ผลักหน้าผลักหลังแล้วก็วิ่งไปครับอ่าอารมณ์ก็จะเหมือนโฟล์คลิฟต์ธรรมดาทั่วไปนะครับ นะแล้วก็ผลักหน้าปุ๊บแล้วเราก็เดินเหยียบไปนะครับแบบนี้นะครับอารมณ์ก็จะเหมือนโฟล์คลิฟต์ธรรมดาทั่วไปนะครับเนี่ยนะใช้งานง่ายนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียว โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งของเขานะครับอ่าก็จะหน้าตาประมาณนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ G คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่าอาจจะมีรูปละเอียดละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานนะครับน่ารักกว้างๆนะครับแบบตัวนู้นนะครับแบบที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับส่งให้กับลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะคันนี้นะครับมาโอเคเลยนะครับพร้อมใช้เลยที่สำคัญเป็นยางตันด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่เอาไปใช้กับงานที่มีพื้นที่ขรุขระนะครับโรงรีไซเคิลโรงแก้วนะครับเหมาะมากๆนะครับเนี่ยนะโอเคครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ G คันนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ